อนละมาส่งพี่ละรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ เดินเข้าไปคุยกับพี่อยู่ค่ะที่หน้าโรงพี่แล้วก็คุยกับเขาว่าเออหนูมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะคือช่วงเช้าได้ไป งานช่วงเช้าไหมคะพี่
พอดีช่วงเช้าโมดูแลฝั่งแม่ออส
อืม
แม่พวกแม่ๆผู้ใหญ่ก็เลยต้องมาพร้อมกับแม่ๆอะนะคะ เลยไม่ได้ไปค่ะ
ค่ะบอกอะไรพี่คะบอกอะไรพี่โม
ก็บอกเขาว่า หนูมาส่งแล้ว แล้วก็อยากให้พี่สบายใจ เพราะว่าตอนนี้หนูว่าทุกอย่างก็ กระจ่างขึ้นมากแล้วในแง่ของหนูนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้รอความเป็นธรรม ด้วยค่ะ
ค่ะตลอด3 เดือนที่ผ่านมามันมีหลากหลายอารมณ์มากทั้งเรื่องคดีทั้งเรื่องความรู้สึก
อย่างล่า
เอออย่างล่าสุดก็มีเรื่อง
ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเรา
อืม
เรื่องโทรศัพท์อะเหรอ
คิดยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะก็ได้ทราบแล้วอะนะคะ อย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ เรื่องของเพจก็ดีใช่ไหมคะ เพจอะไรนะ
เพจเมลอน Official
Melon Official อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่เราก็รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ก็ได้มีทางก็ได้มีการ contact ไปเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้
ค่ะ
contact ไปสิเขา contact มาหาโม
อ๋อ
เขาว่ายังไงมั่งฮะเขาติดต่อมาว่ายังไงมั่ง
เยอะมากเลยค่ะ ก็ เราได้ดูต่างๆว่า จริงไหม อันนี้จริงไหม อันนี้จริงไม่จริง หลักฐานมีอะไรบ้าง ซึ่งบางอย่างทางนั้นเขาก็ยังกู้อยู่อะนะคะ แต่ว่า โมได้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่าเป็นเครื่องพี่จริงหรือว่าไม่จริง
แสดงว่าโมได้เห็นมากกว่าที่เขาปล่อยออกมาแล้วใช่ปะ
โมรู้ว่า
ใช่ไหม
โมมองว่ายังไงเพราะว่าบางคนจะมองว่าเอ๊ะตกลงว่าเพจนี้หรือโซเชียลเนี้ยทำมาเพื่อตกลงช่วยหรือทำลายโมกันแน่
ก็ เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะ เพจ Melon Official ที่มีคนตาม1,400,000 กว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคน ทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าพี่ถามแล้วที่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามกฎหมาย อันนี้ที่โมทราบมา
แต่ว่า ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุดบางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกเออคนที่ทำ
คนที่ทำอะค่ะคนที่ทำอะค่ะ
ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขามาช่วยหรือเขามาปัด
แล้ว
ถามว่าถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบก็เราก็ปล่อยให้เขาทำแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหายเราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหายถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริงก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆซึ่งหนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อ add ไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆขอดูอัลบั้มต่างๆรูปภาพต่างๆหนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
เรากังวลเรื่องภาพ
แล้วกับภาพล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไปหากติก
ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทรมา
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่เป็น
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่าย2:39ค่ะ
ถัด ถัดจากพี่ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิปเป็นคลิปเคลื่อนไหว
เป็นคลิป
เป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราขอเขาแล้วค่ะขอแล้วแล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เราจะเขาจะ
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอกอันเนี้ยหนูยอมรับ
ทำตามที่เราห้าม
อืม
แต่ว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
โมถ้าหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์เขาแบบ พูดคุยกับเราเรายินดีไหม
ให้ข้อมูล
หนูคุยมาตลอดเลยตำรวจไซเบอร์เนี่ย
คุยแล้ว
หนูคุยของหนูมาตลอดแต่ว่า
เพื่อนละมาส่งพี่ละรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ เดินเข้าไปคุยกับพี่อยู่ค่ะที่หน้าโรงพี่แล้วก็คุยกับเขาว่าเออหนูมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะคือช่วงเช้าได้ไป งานช่วงเช้าไหมคะ
พอดีช่วงเช้าโมดูแลฝั่งแม่ออส
อืม
แม่พวกแม่แม่ผู้ใหญ่ก็เลยต้องมาพร้อมกับแม่แม่นะคะ เลยไม่ได้ไปค่ะ
ค่ะบอกอะไรพี่คะบอกอะไรพี่โม
ก็บอกเขาว่า เออ หนูมาส่งแล้วแล้วก็อยากให้พี่สบายใจเพราะว่าตอนนี้หนูว่าทุกอย่างก็ กระจ่างขึ้นมากแล้วในแง่ของหนูนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้รอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
ค่ะตลอด3เดือนที่ผ่านมามันมีหลากหลายอารมณ์มากทั้งเรื่องคดีทั้งเรื่องความรู้สึก
อย่างล่าสุด
เอออย่างล่าสุดก็มีเรื่อง
ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเรา
อืม
เรื่องโทรศัพท์อะเหรอ
คิดยังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะก็ได้ทราบแล้วอะนะคะ อย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ เรื่องของเพจก็ดีใช่ไหมคะ เพจอะไรนะ
เพจเมลอน
เพจเมลอน
Melon
Official
Official
Official อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่เราก็รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ได้มีทางก็ได้มีการ contact ไปเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้ contact ไปสิเขา contact มาหาโม
อ๋อก็คือ
เขาว่ายังไงมั่งฮะเขาติดต่อมาว่ายังไงมั่ง
เยอะมากเลยค่ะ ก็ เราได้ดูต่างๆว่า จริงไหม อันนี้จริงไหม อันนี้จริงไม่จริง หลักฐานมีอะไรบ้าง ซึ่งบางอย่างทางนั้นเขาก็ยังกู้อยู่อะนะคะ แต่ว่า โมได้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่าเป็นเครื่องพี่จริงหรือว่าไม่จริง
แสดงว่าโมได้เห็นมากกว่าที่เขาปล่อยออกมาแล้วใช่ปะ
โมรู้ว่า
ใช่ไหม
โมมองว่ายังไงเพราะว่าบางคนจะมองว่าเอ๊ะตกลงว่าเพจนี้หรือโซเชียลเนี้ยทำมาเพื่อตกลงช่วยหรือทำลายโมกันแน่
ก็ เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะ เพจ Melon Official ที่มีคนตาม1,400,000 กว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคน ทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าพี่ถามแล้วที่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามกฎหมาย
แต่ว่า
อันนี้ที่โมทราบมา
ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุด บางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหม หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ มีการพูดคุยกันค่ะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกเออคนที่ทำ
คนที่ทำอะค่ะคนที่ทำอะค่ะ
ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขามาช่วยหรือเขามาปั่น
ถามว่า ถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบ ก็เราก็ปล่อยให้เขาทำ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหาย เราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหาย ถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริง ก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆ ซึ่ง หนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อ add ไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆ ขอดูอัลบั้มต่างๆ รูปภาพต่างๆ หนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
เรากังวลเรื่อง
แล้วกับภาพล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไปหากติก
ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทรมา
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่ลง
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่าย
ก็ถั
2:39ค่ะ
ดจากพี่ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิป
เป็นคลิปเป็นคลิป
เป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราขอเขาแล้วค่ะ ขอแล้ว แล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เขาจะ
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอก
ทำตามที่เราห้าม
อันนี้หนูยอมรับ
อืม
แต่ว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
โมถ้าหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์เขาแบบ พูดคุยกับเราเรายินดีไหม
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูล
หนูคุยมาตลอดเลยตำรวจไซเบอร์เนี่ย
คุยแล้ว
หนูคุยของหนูมาตลอด แต่ว่า